เอา
ใหม่นะครับ
มามาแล้วบอกพ่อพ่อใหญ่
ว้ายหัวกะมาบ่พ่อผู้ใหญ่
เออก็มาหาแต่เช้าพุ่นแล้ว
ของผู้ใดนี่
ตัวละ
บ่นึกว่าของผู้ใหญ่ <laughs> เออก็มาหาแต่เช้าพู้นแหล้ว แม่นอยู่บ่ เออก็มาหาแต่เช้าพู้นแหล้ว
ไม่แล้ว เอา
เออก็มาหาแต่เช้าพู้นแหล้ว
บ่ติดเลยล่ะ แค่เครื่อง เอาไหม
เออก็มาหาแต่เช้าพู้นแหล้ว ผู้ใหญ่หาญ
เมื่อคืนนี่คือโพดแต่ว่า
ว้ายหัวกะมาบ่พ่อผู้ใหญ่
หนาวบ่
ได้ยินว่ามื้อเช้านี่มาหาเทื่อนึงแล้วบ่
โอ้ยสุดแล้วเมื่อคืนนี่
เออก็มาหาแต่เช้าพู้นแหล้ว
พาเขาไปหาไม้
เย็นเจี๊ยบเลยล่ะเมื่อคืนนี่ ป๊าดปวดความหนาว สอดเกือบบูดเข้าไปนี่ ตีนเย็นจ่อยๆ <laughs> ป๊าดสนุก
ไปหยังล่ะเนี่ยไปน่ะ
ไปหยังล่ะแนวไปหั่น
เย็นคักแล้วเขาบอกว่าอยู่เขาก็บอกอยู่ว่า เมื่อใดมันเบิดลมมันมันบ่มีลมมัน
เย็นเจี๊ยบ
บ่ต้องห่วงกันจังว่า
มันส่งมาทีแรกเลย มันเตือนว่ามันมันมีลมมาซะก่อนอืม
มันพามาเลย มันพามาเลย
มือแรกมือลมมาทีแรกมันกำลังเริ่มเย็นเนาะ
เออ
มือสองมาเนี่ยโอ้ยเจี๊ยบเลย
มื้อนี้ก็มีลมมีลมหน่อยๆมื้ออื่นสิลงอีกเด้นี่
บ่ ลมสิมาอีกล่ะ
เออ
ห่วย
โอ้ มื้อนี้มีลมเด้
<laughs> ลมอยู่มื้อเช้านี่ขี่รถกับพาลมวือๆไป
เออล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมื้ออื่นมานี่มามื้ออื่นมานี่
โอ้เย็นอีก
เออก็มาหาแต่เช้าพู้นแหล้วไปหยังล่ะแนวไปหั่น
พาเขาไปหาไม้อยู่มันก็มาฮอดนี่ล่ะไปก็ได้ โอ้จักต้นล่ะเขาจะได้หลายปานใดรอบแรกนี่ โอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะโอ้เดี๋ยวจักต้นล่ะ
โอ้ได้จักต้นล่ะ
ทางนั้น ทางโรงงานบ่อเก่าเขาเขาจะได้หลายปานใดล่ะ ทางบ่อเก่าทางโรงงานบ่อเก่าเขาจะได้หลายปานใด
ทางโรงงานบัวเก่าเขาอยากได้หลายปานใด
แปรรูปเลย ผู้ใหญ่บ้านการกลายเป็นอันผู้ผ้าแปรรูปมันบ่
เออ
กลายเป็นลูกน้องเล่นบ่ ผู้ใหญ่บ้านกลายเป็นลูกน้อง เฒ่าแก่สั่ง
แกไปเป็นลูกเขยไปติ
เฒ่าแก่เป็นลูกเขย
ตายบ่ได้แล้ว เจ้าเสียบ่ละเงินทอง แม่นบ่ซั่น มาเป็นลูกเขยเจ้าของเด้
ผมก็มาฮอดนี่ล่ะข่อยก็ได้โอ
บ่แม่น บ่แม่นลูกเขยเจ้าของติ้
ได้จักต้นล่ะทางโรงงานบัวเก่าเขาอยากได้หลายปานใด
ลูกเขยผู้ช่วยเพิ่นบ่
รอบ แล้วก็
ลูกเขยผู้ช่วย บ่แม่นลูกเขยเจ้าของนะลูกเขยผู้ช่วย
ลูกเขยเจ้าของหั่นล่ะแต่ว่า ผู้ช่วยก็สิบอกลูกเจ้าของหนีจังหน่อย
อืม
ผู้ช่วยก็สิให้ลูกเจ้าของหนี ผู้ช่วยกับผู้ใหญ่หานี่นะฮักแพงกันเนาะ
อย่าให้หนีท้อ
อืม คนก็สิให้นำสาวตาลแล้วบัดนี้
สาวตาลจะให้เราไปสาย
ทางโรงงานบัวเก่าเขาอยากได้หลายปานใด
เราแห่งผู้จ่อยๆหนาวๆอยู่ช่วงนี้ <laughs> อย่าให้เราไปทางใดเถอะ
เดี๋ยวนี้จักห้าสิบทอนก่อนว่าซั่น
มันหนาว
ใช่ก็
อย่าให้เราไปทางใดเถอะมันหนาว
โอ้ปานนั้นวะเออเขาวางสั่นเด้ไปได้ใช้แน่ล่ะ
ใช่ ไอ้สาวอันตาลนี้หรือบ่าวแก้วก็หนาวได้บัดนี้
เออ
<laughs> นอนอยู่ผู้เดียวโคตรจ้องหงอง
โอ้ปานนั้นวะ
โอ้ปานนั่นวะ
ไปได้ใช้แน่ละบาดนี้
ไปได้ไสแน่ละบาดนี่
ตามหลักมันก็หมู่เจ้าของมีลูกนำกันเนาะมันบ่ล่ะ ก็ต้องนั่นเด้มันทำใจบ่ได้เด้
ทำใจบ่ได้
เจ้าก็ลองคิดเบิ่งนะครับหมู่เจ้า
ถึงแม้สิถึงแม้สิยอมรับว่าอันนั้นอยู่ก็แต่ว่าก็ในใจลึกๆเนาะ
จาก จากเหตุแบบนี้มันเป็นเรื่องเรื่องที่มีเราบ่ได้ก็เป็นเสี่ยวกันอีกเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นต่างต้องสร้างคุณค่าให้เจ้าของโดยการเสียสละ ออกไปจากดอนแต่แค่เดือนนี้มันเดือนนี้มันอยู่บัวเก่าเลย ส่วนขึ้นว่าฮอดบ่แต่งมันบ่มันบ่ได้แต่งมันนี่มัน มันไปเลยบาดนี้ คนไหนน้ำสาวตาลบาดนี้
อืม จังบ่เจ้า
อืม
ไปได้ไสแน่ละบาดนี่
บัดนี้ก็พอตอนจบมันก็เป็นเรื่องเล่าของอีตาล สมิงไพรนี่มันเป็นเรื่องเล่าของอีตาลไล่เล่ามาแต่ตอนที่แรกมันแม่นเรื่องเล่าของอีตาลเบิด เล่าให้ลูกฟังนำเกียน ลูกอีลาตีมันใหญ่ล่ะ สมิงไพรนี่เป็นเรื่องเล่าของอีตาลเด้เล่าให้ลูกฟัง อีตาลนี่กลับมาเลี้ยงลูกอีลาตีจนใหญ่เลย เป็นจังซั่น
นี่แหล้วรอโคกรอโดกบ้านเฮานี่แหล้วพอได้อยู่ตัวสั่นก็พอมีอยู่
โอ้ก็พอได้อยู่ตัวสั่น เอา
โอ้ก็พอได้อยู่ตัวสัน
คนจะเบิ่งอีตากับบักแก้วแต่งงานบัดนี้
<laughs> ถ่ากันจังไงเลย
อืม ก็จะมาแต่งงานกันแล้วจะเอาใจคนเขาขายมันหนีไปซะก่อนแม่นบ่ล่ะเพื่อการสร้างคุณค่าให้เจ้าของเนี่ยแม่นบ่
แล้วรอโคกรอโดกบ้านเฮานี่แหล้ว
โอ้ก็พอได้อยู่ตัวสัตว์
พอมีอยู่ เป็นจังไดล่ะพากันลงมาฮอดตอนใดพ่อใหญ่สา มาเมื่อวานนี่เด้ค่ำๆ
มาฮอดเมื่อวานนี่ล่ะค่ำๆ
มาฮอดมาฮอดค่ำๆมาฮอดมาฮอด
มอดตอนค่ำๆเมื่อวานนี่ละ
อืมมาฮอดค่ำๆเมื่อวานนี่ล่ะ
มาฮอดค่ำๆเมื่อวานนี่ล่ะ
เกือบ
มีไอเดียหยังบ่ซั่นไอเดียหยังที่เกี่ยวกับ อีตาลบ่ล่ะ
เขาพักวันสองแล้วแหละ
เอาแล้วเอาซั่นบ่
หวยแนวท่าน เอฟ ซี ต้องการเนาะ จังใดก็
คือให้มันดีกับอีอีราตรีหลายๆแต่นี่คือสร้างคุณค่าให้อีตาล
เออ เพราะจังใดก็
ให้
เอฟ ซี ก็สิบ่ได้เสียใจก็สิเย่นำกัน
ก็พอมีอยู่เป็นจังไดล่ะพากันลงมาฮอดตอนใดพ่อใหญ่สา
เพราะว่าต้องแต่ว่าตอนนี้ต้อง
มาฮอดค่ำๆเมื่อวานนี่ล่ะ
อืม
บักเสียงโดกับบักกึมขึ้นไปหานั่นเห็นกันอยู่บ่
เพราะว่าในใจของอันนั้นกัน ไอ้สารสารตีก็อยากอัน ก็ เข้าใจเพื่อนคือกันนะนะทั้งไอ้ตาลก็เข้าใจหมู่คือกัน
อืม
ต่างคนต่างเข้าใจกันก็เลย
มาฮอดค่ำๆเมื่อวานนี่ล่ะ
มันน่าจะลงตัว
บักเสียงโดกับบักกึมขึ้นไปหานั่นเห็นกันอยู่บ่เออเห็นอยู่เป็นจังไดล่ะเห็นห้อยมันอยู่บ่มาเห็นเมื่อวานนี่
ถือ ลากเข้ามาขวัญนำกัน
ฮะ
<laughs> ถือลากเข้ามาขวัญนำกันเลย
กันอยู่บ่เออเห็นอยู่
ที่แรกก็เกี่ยงกันนะนะ
เออ
เออตัวแต่งโลดเฮาบ่ว่าหยังดอก
บ่บ่บ่ มันคันวัฒนธรรมกับศิลปศาสแต่ว่าอีราตรีต้องสุดอีหลีต้องต้องบอกกับอีตาลแบบเปิดใจกันนะนะ
อืม
ผู้หนึ่งเป็นเมียแต่งผู้หนึ่งก็เป็นเมียเองเมียคือกันเนาะ เมียได้ลูกก่อนแม่กับเมียแต่งมันต่างกันอยู่เล่นบ่
อืม
ซักกระท้อกันนั่นแหละ โรงงานก็อยู่คนละหม้องบัดนี้เป็นตะแกรงโรงงานเบิดบัดนี้
ขึ้นไปหานั่นเห็นกันอยู่บ่เออเห็นอยู่เป็นจังไดล่ะเห็นห้อยมันอยู่บ่มาเห็นเมื่อวานนี่
เออเห็นอยู่
เออเห็นอยู่
ที่แรกก็บ่พอเด้ที่แรกหาจังไดก็บ่พอเด้
ที ทีแรกหาจังใดก็บ่พ้อเด้
มาเห็นเมื่อวานนี่
มาเห็นเมื่อวานนี่ล่ะ
คือเฮาเฮาเฮาเฮ็ดเกี่ยวกับวัฒนธรรมธรรมนำเด้ คันแม่นเฮาสิ เฮ็ดแบบแต่งงานเลยเป็นไปนั่นนี่ มันขัดกับวัฒนธรรมมันขัดกับจาฮีตบาดนี้แม่นบ่ล่ะ เออเฮาสิโชว์เรื่องจาฮีตเรื่องข้อปฏิบัติ ในที่สุดอีตาลก็ เป็นเรื่องเล่าให้อีตาลฟัง
พ่อใหญ่สา
มาฮอดค่ำๆมื้อวานนี่ละเห็นอยู่
เออ บักเสียงดูกับบักกึมขึ้นไปหานั่นเห็นกันอยู่บ่เออเห็นอยู่ เป็นจังไดล่ะเห็น
เออเห็นอยู่
เป็น
มานำกันนี่แหล้ว แรกหาจังใดก็บ่พบ
มาเห็นเมื่อวานนี่
โอ้
เห็นห้อยมันอยู่บ่
ทีแรกหาจังใดก็บ่พ้อเด้มาเห็นมื้อวานนี่ล่ะ
มาเห็นเมื่อวานนี่ตัว
มาเห็นมื้อวานนี่ตัว
เดี๋ยวบ่ทันได้อ่านอยู่เอา
มาเห็นมื้อวานนี่ตัว
อากาศหนาวครับพี่น้อง เบิ่งเสื้อเอาโลด หนาวเย็นโอ้ยเมื่อคืนนี่ก็สุดยอดอีหลีตอนกลางคืนนั่นสิบสององศา อืมเพราะตอนอ่ามื้อจังมื้อเช้าครับตีห้า <laughs> เฮ้ยเหลือเก้าองศา <laughs> จังแห้งทั้งบึงกาฬ
กันย่างไปพุ่นแล้วตีนผู้อุ้มหมอกพุ่นไล่ลงมาไล่ลงมา
เห็นมื้อวานนี่ตัว
ที่แรกกับพากันย่างไปพุ่นแล้วตีนผู้อุ้มหมอกพุ่นไล่ลงมาไล่ลงมา
ที่แรกก็พากันย่างไปพูดแล้วตีผู้อมบอกพุ่น
ทีแรกก็พากันย่างไปพุ่นแล้วตีนภูอุ้มหมอกพุ่น
ไหลลงมาจะว่าฮอดห้วยแคน
ไล่ลงมาไล่ลงมาจนว่าฮอดห้วยแคนพี่
เพราะนั้นมันค่าวัฒนธรรมอยู่ อีตาลก็ต้อง ไปให้ใส่แล้วมันจะสีถือต้องมันบ่ล่ะ วันนี้ตาลก็มาแต่งกับบักแก้ววันนี้ตาลก็มีลูกวัน อีตาลก็มีลูกอีตาลมาเลี้ยงลูกอีละเตียว มันจังคือ
เห็นเมื่อวานนี่ตัว ที่แรกก็พากันย่างไปพุ่นแล้วตีนภูอุ้มหมอกพุ่นไล่ลงมาไล่ลงมาจนว่าฮอดห้วยแคนพี่
มาฮอดห้วยแค่นั้นหายไปที่ซื้อแหมบ่เห็นเลยเอา
ว่าฮอดห้วยแคนพี่
มาฮอดห้วยแค่นั้นหายไปที่ซื้อแหมบ่เห็นเลยเอา
นำกันมาฮอดห้วยน้อย หายไปซื่อๆนี่หาจังได๋ก็บ่เห็นแหม
นำจนมาฮอดห้วยน้อยหายไปซื่อๆนี่หาจังใดก็บ่เห็นแหม
เพิ่นมาเห็นเพิ่นมาเห็นอยู่ห้วยปากห้วยสารพี่ มองพ่อมองเพิ่นคักๆนั่น
ก็พากันย่างไปพู้นแล้วตีนภูอุ้มหมอกพู้นไล่ลงมาไล่ลงมาจนว่าฮอดห้วยแคนพี่นำจนมาฮอดห้วยน้อยหายไปซื่อๆนี่หาจังใดก็บ่เห็นแหม หายไปซื่อๆนี่หาจังใดก็บ่เห็นแหม
เอามันไปจังไดล่ะย่างไปลัดเลาะหาอยู่ห้วยน้อยก็บ่เห็นแหมโอ้
ตื่นเช้าก็มาย่างรอเบิ่งน้ำปลาน้ำดงก็ ก็บ่เห็น ก็บ่เห็นเด้
ตื่นเช้าขึ้นมาพากันย่างเลาะหาเบิง ตื่นเช้าขึ้นมาพากันหาย่างเลาะเบิงน้ำป่าน้ำดงก็บ่เห็นเด้
บันไดมันเพิ่นบ่ได้เสี่ยงสนปานนั้น
นี่หาจังใดก็บ่เห็นแหม
เอามันไปจังไดล่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาพากันย่างเลาะหาเบิงตื่นเช้าขึ้นมาพากันหาย่างเลาะเบิงน้ำป่าน้ำด้งครับ
โอ มันคือ
ตื่นเช้าขึ้นมาพากันหาย่างเลาะเบิงน้ำป่าน้ำดงก็บ่เห็นเด้
โอ้มันคือหลักคักแต่ว่าเสือตัวนี้ครับ มันคือหลักคักแต่ว่าเสือตัวนี้
เอาอยู่บ่เสื้อตัวนี้ เอาแล้วเนาะ
คำมาเมื่อก่อนน่ะก็ถือสร้างไรเด้
บ่เอาจังตัดออกยามเรามาเว้า
ฮะ
<laughs> บ่เอาจังตัดออกยามเรามาเว้า
คำมาเมื่อก่อนน่ะก็ถือสร้างไรเด้เอาสร้างไรแม่
อืม ย่างไปย่างมา
มื้อก่อนนี่ก็ถูกช้างไล่เนี่ย
บ่บ่ มื้อเดียวกัน มื้อหา โอ้ โอ้มื้อก่อนติ มื้อก่อนนั่น
มื้อก่อนนี่ก็ถูกช้างไล่เด้
เมื่อมื้อก่อนนั่นเชื่อบ่บ่ค่อยถือสร้างไรเด้
มื้อก่อนนี่เชื่อบ่หมู่ข่อยถูกช้างไล่แหม
<laughs> โอ้ยเกือบตาย
ความชั่ว
ฮะ
เสียบูดพานหมดเลย
เออเอื้อนใส่กันจังได๋ผู้หนึ่งโบกไม้โบกมือออกอยู่ไวๆ <laughs> ใครอยู่บ่มีอ่าถูกเหยียบจักคน
โอ้มันคือหลักคักแต่ว่าเสือตัวนี้
มื้อก่อนนี่เชื่อบ่ หมู่ข่อยถูกช้างไล่แหม
เอาสร้างไรแมนปิด
อืม
ถูกช้างไล่แหม
เอาสร้างไรแมน
เออ
เออครับเออ
เออ
เป็นจังไดล่ะจังให้มันไล่บ่แม่นพากันไปฮ้องโฮโปกโปกใส่กันบ่ เออพ่อใหญ่ฮีโน่แล้วเอิ้นใส่เขาบอกเสียงดูฮ้องไปฮ้องมามันก็วี่หูวาบๆใส่แล้วแล่นตัว
เออพอยังหิโน่แล้วไปห้อง ไปห้องขาเขาบอกเส้นรู้เขาบอกกึม
เออพ่อใหญ่ฮีโน่แล้วไปฮ้องหาบักเสียงดูกับบักกึม
ห้องไปห้องบ้านมันก็วี่หูวาบใส่รถแล้ว
ฮ้องไปฮ้องมามันก็วี่หัววาบใส่โดนแล้ว
แลนตัวบาดนี้
แล่นเท่านั้นตัว
ตอนหนึ่งเอาลงสาธารณะ ยอดเบิ่งสองหมื่นสามหมื่น บาทเดียวเนาะ คอมเมนต์สองร้อยสามร้อย
ไปฮ้องโฮโปกโปกใส่กันบ่
พ่อใหญ่ฮีโน่แล้วไปฮ้อง
บ่
เออพ่อใหญ่ฮีโน่แล้ว ไปฮ้องหา บักเสี่ยงดูกับบักกึม ฮ้องไปฮ้องมามันก็วิ่งหัวบาบใส่โดนแล้ว
โอ้เอาพากันเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ก็แล่นเขาได้ดงพุ่นแล้วแล่นสลับไปสลับมา
แล่นเท่านั้น แล่นเท่านั้นตัว
เอาพากันเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ก็แล่นเขาได้ดงพุ่นแล้วแล่นสลับไปสลับมาหลีกไปหลีกมามันก็เศร้าไรเด้ล่ะ ก็แล่นเขาได้ดงพุ่น
ก็แล่นก็แล่นเขาในดงไปแล้ว
ก็แล่นเขาในดงพู้นแหล้ว
แล่นหลีกไปหลีกมาสลับไปสลับมา
แล่นหลีกไปหลีกมาสลับไปสลับมามันก็เซาไล่เด้ล่ะ
ไรแถม หวงถิ่นมันซื่อๆดอก เอิ้นใส่กันอยู่ในถิ่นของฉันฉันก็ไล่เธอนั่นแหล้ว <laughs> รำคาญเด้ <laughs> มาเอิ้นกันหยังอยู่นี่ เพิ่นกำลังหากินแซ่บๆ